อ๋อสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ เราจะมาอัปเดตต้นกาแฟกันนะครับที่ผมปลูกมาระยะเวลาหนึ่งปีนะครับ ต้นกาแฟของเราก็จะนี่นะครับ ต้นนี้นะครับนี่ก็กาแฟนะครับ นะครับ มาหนึ่งปีแล้วนะครับ ปีนี้ออกดอกไปแล้วเราไม่ได้ให้ติดต้นเราไม่ได้ให้ติดดอกนะครับ นี่นะครับต้นสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับอาราบิก้านะครับผมปลูก ส่วนมากก็ถ้าจำไม่ผิดก็อย่างละครึ่งนะครับมีจะจะมีอาราบิก้าครึ่งหนึ่งแล้วก็จะเป็น โรบัสต้าครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้นกาแฟทั้งนั้นนะครับ นี่ก็กาแฟ นี้เอามาซ่อมใหม่นะครับ เราก็ ดูว่าการปลูกผสมผสานนะครับนี่นะครับ ต้นสวยๆเลยนะครับ แล้วก็มีต้นนี้นะครับต้นนี้ก็ได้ตัดยอดแล้วนะครับเพราะต้นจะใหญ่มากนะครับเราก็ตัดยอดตัดอะไรนะครับ เพื่อว่าไม่ให้สูงมากนะครับ ก็เดี๋ยวปีนี้นะฮะตามข้ออย่างเนี้ยตามข้อเนี่ยนะครับก็จะออกดอก ออกผลให้เราเก็บนะครับ ตอนนี้ผมได้เลี้ยงผึ้งแล้วก็จากคลิปก่อนๆนั่นที่ผมเก็บน้ำผึ้งนะครับ นี่โอ้โหนี่ มาแอบออกลูกออกออกลูกอยู่นี่นะครับออกเม็ดอยู่นี่เม็ดกาแฟ นี่นะฮะ นี่เราเด็ดไม่หมดนะครับเด็ดทิ้งได้เลยนะครับ เม็ดกาแฟนะฮะ เพราะว่าปีนี้เราปีแรกนะครับเราจะไม่ให้ติด ผลผลิตก่อนนะครับ เราจะให้ปิดติด ช่วงที่สองนะครับคือปีที่สองนะครับ ตอนนั้นจะเป็นอาราบิอาราบิก้านะครับ ตรงนี้ส่วนตรงนี้จะเป็น ส่วนข้างหลังตรงนี้จะเป็นโรบัสต้านะครับ นะครับ โรบัสต้าสังเกตได้คือใบ ใบเขาจะใหญ่กว่า นะครับใบเขาจะใหญ่กว่า อาราบิก้านะครับเห็นไหมครับ แต่ความเข้มเขาก็จะมากกว่า อันนี้ต้นกำลังสวยเลยนะครับผม อ่านะครับข้างหลังนี่จะเป็นสวนหย่อมที่เคยเห็นเห็นกันอยู่นะครับจะเป็นสวนหย่อมเด็กๆเล่นนะครับ แล้วเวลากาแฟออกก็จะหอมเลยนะครับ อันนี้ โรบัสต้าครับข้างหลังนี่จะเป็นโรบัสต้าทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับในการ ปลูกข้างหลังบ้านนะครับจะเป็นพืชชีวภาพนะครับก็จะเห็นว่าสวยบ้างไม่สวยบ้างแล้วก็มีแมลง เนี่ยแมลงสามารถที่จะมากินใบได้อะไรได้นะครับ เราก็อย่าไปซีเรียสนะครับ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแล้วก็ใช้สารชีวภาพไล่นิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็ใบก็จะสวยงามเลยนะครับ ตอนนี้ กำลังออกยอดสวยๆเลย สิ้นปีนี้ ก็จะเห็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายอัปเกรดอีกทีนึงนะครับ ว่าการออกดอกของเขาจะเป็นยังไงนะครับ ความหอมนะข้างหลังข้างหลังนี้จะเป็น กาแฟก็จะหอมนะครับแล้วก็ จะเลี้ยงผึ้งเอาไว้สำหรับ ผสมเราจะได้ ออกได้ลูกเยอะๆนะครับเพราะผึ้งนี้ก็จะช่วยธรรมชาตินะครับ วันนี้มาอัปเดตต้นกาแฟนะครับผม ใบสวยๆเลยนะครับ สวัสดีครับอิ่มจากอิ่มสุข Family นะครับ ก็อ๋ออย่าลืมจะสวัสดีแล้ว นะครับผลพลอยได้ข้างหลังของเรานะครับก็มีทั้ง กะเพรา พริก นะครับ นี่ฮะพริกนี่ขึ้นมาเองทั้งนั้นเลย นะครับใบกะเพรานี่ก็ขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยนะครับ เราก็ได้ มาทาน เก็บทานได้ตลอดนะครับแล้วก็ยังจะมีมะเขือนี่ก็ขึ้นมาเอง นะครับแต่มะม่วงแล้วก็มะพร้าวน้ำหอมที่เห็นนี่ก็เราเอามาปลูกนะครับ อันนี้อิ่มสุข Family ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็วันนี้ก็มาเกี่ยวกับกับต้นกาแฟนะครับ ก็สวัสดีครับ